ทุกคนสวัสดีครับพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วทุกคนวันนี้คนเยอะเป็นพิเศษวันตรุษจีนทุกคน นี่จะมีการแสดงด้วยนะวันนี้ มีสวยๆงามๆทุกคน
มาเดินมาฟัง
พระเขี้ยวแก้วอยู่ด้านใน เดี๋ยวจะมีการ เชิดสิงโตเก้าสีเก้ามงคลด้วย นะครับเมื่อกี้เราเพิ่งไป วัดพระแก้ว สักการะพระแก้วมรกตมานะครับทุกคน ก็เลย มาอีกครั้งหนึ่งจริงๆเรามาแล้วพระเขี้ยวแก้วสักการะเมื่อช่วงเดือนธันวาทุกคน กลางคืนก็จะมีเปิดแสงสีสวยนะเป็นไฟสวย นี่เต็นท์เจริญจิตภาวนาทุกคน ใครขี้เกียจเดินก็อธิษฐานข้างหน้านี้แล้วก็มาวางดอก ดอกบัวตรงนี้ได้เลยทุกคน นี่ฮะจุดวางดอกไม้สักการะ นะครับ เราจะเดินสามรอบนะครับทุกคน ส่วนใบสีแดงๆเนี่ยเขาก็จะไปติดที่ประตู เพื่อจะได้โชคดีทุกคน ไปติดที่ประตูที่คอนโดก็ดีเหมือนกันนะ ใช่ไหมครับนี่ <laughs> ฝรั่ง ชูนิ้วให้ดีมันไม่ชูสามนิ้วให้ทุกคน นี่ฮะโอ้ยนี่เขาซ้อมอะไรกัน เขาแต่งหน้าทาตากันดูแบบคิกขุ เราอาจจะไม่ได้อยู่ชมสิงโตเชิดหาชมยากอยู่นะทุกคน เอาเขาจะแสดงแล้วเหรอ
ไปตึงตึงตึงซ้อนแถวแถวตรง คนไทยวิ่งมาก่อนวิ่งมาก่อนแล้วค่อยตีลังกาเออไม่งั้นมันจะยาวเกิน
เขาซ้อม โอเค
ไปเร็วเลยนะ
ซ้อมกันทุกคนเสร็จ นี่เดี๋ยวเขามีคนนั่งดู ให้เห็นบรรยากาศนะทุกคนนะ มีพระเขี้ยวแก้วอยู่ในนี้ครับมีถึงวันที่สิบสี่ สิบสี่กุมภาพันธ์ทุกคน ใครที่ ยังไม่ได้มาสักการะรีบมานะครับทุกคนเดี๋ยวจะหมดเวลา เพื่อความเป็นสิริมงคลตรงนั้นจะเป็นพระพุทธไสยาสน์ทุกคน ตรงนั้นนะครับสีขาวๆเห็นชัดหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าแสงมันย้อนหน่อยทุกคน นี่ในหลวงรัชกาลที่สิบ พระบรมฉายาลักษณ์ที่เป็นตึกแดงๆนั่นคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารทุกคน จะมีน้ำฟรีนะฮะแต่ห้ามเอาออกมากินแล้วก็ต้องทิ้งขวดในนั้นเลยทุกคน นะฮะ บังคับให้กิน ในนั้น ข้างหน้าเขาจะมีแจกคล้ายๆกับเป็น น้ำผลไม้ฟรีทุกคน ส่วนตึกตรงนี้ ก็จะเป็นตึกพิธี สวดมนต์ใครจะสวดมนต์ตั้งแต่สิบโมงถึงสี่โมงทุกวันก็อยู่ในห้องแอร์นั้นได้ทุกคนนี่ศาลฎีกาทุกคน สนามหลวงจะมีศาลฎีกา เดี๋ยวเราออกแล้วค่ะทุกคน ดอกผกากรองก็สวยนะ สีชมพู สีแสดสีเหลือง เห็นไหม เดี๋ยวจะต้องรีบไปเห็นไหมสีชมพูจะสวย ผสมกัน ไป ไปรับของแจกดีกว่า นี่ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทุกวันสิบโมงถึงสี่โมงแต่เดี๋ยวสี่โมงห้าสิบครับทุกคนเขาจะมีเชิดสิงโตเก้าสี่เก้ามงคลเราก็ คงอยู่ต่อไม่ทันทุกคน เดี๋ยวจะไปแถว พระรามสี่ช่องสามต่อ นี่ฮะ เอาไหมเอาไหม เอาไหมป่ะ
เอาอีกไหมคะ
อ่า เอาไปฝากได้ นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะทุกคน บรรยากาศสนามหลวงตอนนี้นะครับทุกคนแต่ที่แน่ๆวันที่แปดนะ เราจะไปสงขลาทุกคน กำหนดการคร่าวๆนะฮะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่จะอยู่ที่สงขลาแล้วก็หาดใหญ่ทุกคนเดี๋ยวจะพาไปไหว้พระวัดหาดใหญ่ในพระพุทธไสยาสน์ที่สวยที่สุดจริงๆทุกคนสวยมากทุกคนที่อื่นก็สวยนะฮะสวยแตกต่างกันออกไป แต่ว่าที่วัดหาดใหญ่ในวัดมหัตตมังคลารามเนี่ยในหลวงรอสิบเคยเสด็จพระราชดำเนินนะฮะไปทรงพิธี นะฮะเอ่อ ฝังลูกนิมิตเนาะนี่ป้ายบอกพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วจากสาธารณรัฐประชาชนจีน เนื่องในโอกาสที่ในหลวงนะครับ เอ่อเฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบ ในโอกาสห้าสิบปีที่เยาวราชเห็นไหมเพิ่งไปเปิดสะพานวชิระสถิตวชิระวิถี ในหลวงแล้วก็ราชินีเพิ่งไปเสด็จพระราชดำเนินไปเปิดเมื่อวันสองวันที่แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดทุกคนใช่ไหมยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดอะ นั่นแหละทุกคนโอเคเนาะ นี่คือสนามหลวงบรรยากาศนี่สะพานแขวน สะพานรอแปดตรงนี้ฮะ อยู่ใกล้ๆกับแหม่มเฮาส์ แหม่มเฮาส์ที่พักตรงบางลำพู นะครับนี่สิงโตกำลังจะเตรียมแสดง นะครับเด็กๆใครจะ รอดูชมก็เป็น โอกาสที่ดี นะครับนี่คือออมีตั้งแต่ยี่สิบเก้า สามสิบนี้สักการะพระแก้วรับแผ่นอักษรฝูมงคล เขียนโดยเจ้าอาวาสวัดกวางจี้ประธานพุทธสมาคมจีนมีจำกัดด้วยทุกคนอ๋อพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ ที่จะได้รับแผ่นมงคลไปติดที่บ้าน สีแดงๆอะครับทุกคน นะครับนี่คือตรงนี้สะพานแขวนถ้าเกิดข้ามไปพระปิ่นเกล้าได้ไปราชดำเนินได้ทุกคน นะฮะ ก็ต้องมีการตรวจ มีจุดพักคอยฝากของได้โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันที่คลองเตยช่องสามครับทุกคน นี่มีหอประชุมธรรมศาสตร์